จับมา เออนะมาจับมา จับมา มา เฮ้มาเฮ้มา เร็วจับมา ก็ให้ออดหอบหญ้ามานะครับผมมาเร็วมาเร็ว เร็วมาเฮ้ มาเร็วเฮ้มา พี่ มา พี่มา ก็ต้องบอกว่าเราต้องใช้เสียงหน่อยนะครับไม่งั้นช้างก็จะไม่ฟังเรานะใช้เสียงดังๆหน่อยนะครับออนมาพี่มาเร็ว ไป เร็วไป นี่ก็เยอะไหมครับทุกคนอ่า เดี๋ยวไปให้แป้นก่อนนะออสเดี๋ยวมาเอาอีกกองหนึ่งนะครับผม ไปนะบนไป นี่ฮะก็จะตัดให้เชือกละหนึ่งกองนะครับไปแล้วไป นั่นตกเส้นหนึ่งก็จะ ขอบคุณพี่ออสด้วยนะ ออสไป ออสมาพี่มา ออสวางลงวางวางลง ถอยวาง เออถอย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แป้งสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะผมบอสสูง แป้งสบายดีไหม สบายดีไหมคะ โอ้โหสวัสดีตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วนะครับอากาศร้อนมากนะครับก็มาอยู่กับลูกๆของเรานี่แป้นนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีจ้า แป้นสบายดีไหม สบายดีไหมลูก โอ้สบายดีเหรอ โอ้กินอะไรตอนนี้กินอะไร อ๋อเศษหญ้านะครับเศษหญ้าเล็กๆไม่มีอะไรจะให้เขาเลยนะครับมาดูลูกชายเราบ้างนะครับหลังจากมาดูลูกสาวแล้วออสสวัสดีครับลูกสวัสดีครับยัง ออสเด้ สวัสดีครับสุหล่อ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังฮะ ออสเด้ ครับเดี๋ยวบนนะบนงงบนสูง ดูอะ สวัสดีครับยัง บนกว้างบน <laughs> เอาดิฮะไม่มีอะไรลูกเลย โอเคครับสวัสดีตอนบ่ายๆด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับลูกๆของเรานี่คือออสนะครับแล้วก็แม่แป้นของเรานะครับเป็นครอบครัวตัวใหญ่ที่ผมดูแลอยู่นะครับในขณะนี้ทั้ง ลูกชายตัวใหญ่คือออสนะครับก็อยู่ด้วยกันนี่จะเป็นเชือกที่เราดูแลกันมานานมากนะครับคือรู้ใจนะครับรู้ทุกอย่างแหละ <laughs> เหมือนเรามีลูกนะฮะมีลูกนี่ลูกคนโตนะก็อยู่ด้วยกันนานมากนะครับก็ไม่ได้อยู่กันเล็กๆนะลูกขอกินนะครับผม บอกเขาขอกินด้วย นี่ อ๋อหิวน้ำนะครับ หิวน้ำก็กินน้ำได้นะครับตรงนี้จะเป็น แท้งนะครับหิวน้ำก็กินได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับคือ เราจะต้องลุย อากาศร้อนๆหญ้า <laughs> หญ้านะครับผมคิดว่าต้องต้องตัดหญ้าให้เขาแล้วนะครับผม คือถ้าเราไม่ตัดก็ไม่มีกินแน่นอนเลยนะครับ ก็ดื่มน้ำอยู่นะครับโอเคนะเราจะไปตัดหญ้าแล้วกันนะครับผมมาให้ลูกๆเรากินนะ นี่ออนเราก็ ไม่มีอะไรจะให้เลยเลย นะออนนะไม่มีอะไรจะให้ลูกเลยนะลูก เดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้ากันนะลูกนะออนนะ ไม่มีให้กินเลยลูกเอ้ย อ่านะครับผมโอเคนะเราไปตัดหญ้าเดี๋ยวไป เอ่อไปเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะชุดเสื้อแขนยาว แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปตัดเองนะครับ อ๋อลุยกันเลยครับ เป็นกำลังใจพ่อหรือยังนะ เป็นกำลังใจไหมพ่อจะไปตัดหญ้าให้นะ สู้ๆไหมให้พ่อสู้หน่อยลูก บนหน่อยบนหน่อยสูงก่อนหน่อย จุ๊บจุ๊บบนหน่อยบนกอด อ๋อจุ๊บจุ๊บหน่อยเออโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเอาเสื้อดีครับตัดหญ้ากันนะครับผม ลูกๆเราก็รอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลุย ป่าหญ้าตรงนี้แล้วกันนี่เยอะอยู่ โอเคครับหญ้าเยอะนะครับ ลุยกันเลยนะครับจุดนี้เลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีนะครับผมนี่ก็ได้เวลาที่เราจะลุยกันแล้วฮะ เพื่อลูกๆของเรานะครับ ก็ตัดไม่ไกลนะ เราสาวไว้หญ้าตรงนี้ให้มันงอกสูงนะครับ เพื่อที่เราจะตัดให้ช้างนี่แหละนะครับผม นี่ก็ใส่แขนยาวนะแต่ถุงมือไม่มี ลืม ไม่เป็นไรนะครับเราเป็นควานช้างนะครับ ถึงจะ กายเท่าไหร่นะก็ต้องสู้นะฮะ ก็เราไม่ได้เลี้ยงแบบวัวควายนะครับเป็นช้างตัวใหญ่ กินเยอะนะครับผมทุกคน โอเคนะ โอเคจัดไปนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดกองใหญ่นะครับสองกองนะ ถือว่า พอใช้ได้อยู่พอกินได้อยู่ ไม่ใช่ว่าอิ่มนะ ก็ให้ ก็เยอะอยู่นะครับแค่นี้แหละ โอเค นี่นะครับผมก็ดูเลยครับวันนี้ผมก็ตัดนะ เรียบเลยนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะอันนี้จะเป็นช้างสองเชือกเลยออสกับแป้นเรานะครับ ก็ตัดให้เขากินแค่นี้ก่อนนะก็พอแล้วนะครับผมก็เหนื่อยครับเหนื่อยมาก ครับผม นี่นะหนึ่งกองนะครับแล้วก็ กองข้างล่างนี่ก็ตัดบริเวณตรงนี้นะถือว่าเยอะนะครับผมไม่ใช่ว่าน้อย เราต้องตัดสองกองเพราะว่าเรามีช้างสอง เชือกที่ต้องดูแลกันนะครับไปกันเลยครับ โอเคแป้นหิวยัง หิวยังคะ แป้นหิวแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวพ่อจะไปเอาหญ้ามาให้กินนะ เดี๋ยวให้ออสช่วยแล้วกันนะ ช่วย ช่วยพ่อขนหญ้าหน่อยนะแป้นนะ โอเคนะครับนี่เราก็จะแกะโซ่ให้พี่ออสนะครับไปหอบมา แล้วมากินข้างบนเนี้ยเราแบกไม่ไหวละ นี่นะครับ ก็นี่เป็นลูกชายของเรา เหนื่อยมากนะครับผมทุกคน โอเคเราแกะโซ่ให้ออสไปหอบหญ้ากันนะครับผมไปเลย โอเคนะเราแกะโซ่ให้พี่ออสไปหอบหญ้าก่อน ไป ออสถอย วุ่นลงมาวุ่นไป จะส่งก่อนไปเร็ว ไป ไปเนาะ เบนนะเบน ไปนะวุ่นไป ไป เบนนะพี่พี่พี่ พี่มาอย่าพี่มา พี่ออนนี่พี่ พี่มาแนบดิ แนบมา เออแนบมาจับมา จับมา มา พี่มาพี่มา เร็วจับมา ก็ให้ออดหอบหญ้ามานะครับผมมาเร็วมาเร็ว เร็วมาพี่ มาเร็วพี่มา พี่ มา พี่มา ก็ต้องบอกว่าเราต้องใช้เสียงหน่อยนะครับไม่งั้นช้างก็จะไม่ฟังเรานะใช้เสียงดังๆหน่อยนะครับออนมาพี่มาเร็ว ไป เร็วไป นี่ก็เยอะไหมครับทุกคนอ่า เดี๋ยวไปให้แป้นก่อนนะออสเดี๋ยวมาเอาอีกกองหนึ่งนะครับผม ไปนะบนไป นี่ฮะก็จะตัดให้เชือกละหนึ่งกองนะครับไปเร็วไป นั่นตกเส้นหนึ่งก็จะเอา ไปเร็ว ไป ไปไปหน้ามันไป ให้แป้นก่อน ไปแป้นขอบคุณค่าก่อนลูกไปหน้ามันไปพี่อ๋อดิ ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณพี่ออสด้วยนะ ออสไป ออสไปพี่มา ออสวางลงวางวางลง ถอยวาง เออถอย มีหัวกินอยู่ ไปถอย แป้นไปออสไปไปหน้ามันนะให้แป้นกินก่อนไปเร็ว ไปพอแล้วไปอย่า วางอ่ะ ให้แป้นกินตรงนี้แล้วกันนะครับโซ่เขาถึงอยู่แป้นจับเลยลูกไป ออดไปไปเอาโซ่อีกไปเอา ไปเอายาอีกไป แป้นขอบคุณค่ากันลูก ขอบคุณพี่ออสด้วยขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่า โอ้โหนะครับออสได้ไป ออสไปจับยามาไป ไป โอเคมีกองหนึ่งนะ แบ่งแบ่งกันกินนะ นี่ก็เรามีผู้ช่วยที่ดีนะครับคอยเลี้ยงแป้นเราด้วยนะออสเรา นี่อีกกองหนึ่งไป ลงไป ทำอีกไป เฮ้ย เร็ว โอ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยไปจับมาจับมาไป จับมา เป็นมา เป็นเนี่ย เออน่ะไปจับมาเป็น ลงไป ลงไป เป็นจับมา ไปเนี่ยมาเออน่ะ จับมา ลง จับยามาออดิ แม่มาลูกถอย ถอยถอยถอยจับมา จับมา จับมาลูกจับมาเน็บ ลงมา จับมา จับมาเร็วเพ่มา เพ่มาเร็ว จับมาเร็ว เพ่มา เพ่ มา มาเพ่มา เพ่ เพ่มาเร็ว เพ่มาเร็ว ออกมา เพ่มา มาเพ่มา นี่นะครับเราก็ขึ้นมาแล้วครับเราเราก็จะ ให้มากินที่หลังของเขานะครับไปเร็ว ไป นี่ก็มากินตรงนี้นะแยกกันกินไปเพื่อมา โอเคนะครับไป เบน ไปดิ ไป เอา ถอย ถอยดิถอย เออนะเอา นี่นะครับก็นี่นะ ลูกๆของเราก็ได้กินหญ้ากันนะครับผมนี่นะครับไผ่ออสนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ออสเราด้วยนะเราตัดมาออสก็ได้หอบแล้วก็มาแบ่งให้น้องแป้นเรากินด้วยนะครับผมก็เป็นผู้ช่วยของควานที่ดีมากเลย ควานก็หายเหนื่อยได้เลยนะครับเพราะว่าออสเราช่วยแบ่งเบาภาระมากเลยนะครับ เราตัดหญ้าได้นะบางทีเราแบกไม่ไหวนะครับนี่เยอะขนาดนี้นะแต่ช้างเราตัวโตนะครับงาก็แข็งแรงมากนะครับสามารถหอบไม้ใหญ่ๆท่อนซุมใหญ่ๆที่หนักมากนะครับ โดยที่เราแบกไม่ได้แต่ช้างแบกได้นะนี่เป็นหญ้านะครับทุกคน ก็ไม่ได้หนักเบาหนักแรงไพออสเท่าไหร่นะครับผมเป็นหญ้าของกินของเขานะครับผม เนี่ยฮะ ดูดิ นี่นะครับทุกคนนะก็วันนี้ตัดหญ้าให้ลูกๆของเรานะครับก็ถามว่าเหนื่อยไหมครับเหนื่อยนะครับ <laughs> ก็ต้องตอบตรงๆว่าเหนื่อยนะการดูแลช้างนะ นะครับผมนะดูสาวแป้นเราหน่อย นี่ไง นี่กินหญ้าอร่อยอร่อยนะครับควานก็ได้ตัดให้ครับกิน ทิ้งกินขว้างเลยนะครับ <laughs> งี้ต้องโดนแม่เลียวหรือเปล่าเนี่ยฮะแป้น อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะลูก หืม อ๋อแป้นชอบไหมชอบกินไหม แป้นชอบกินเหรอ กินให้หมดนะเข้าใจไหม เหงื่อพ่อออกเยอะมากเลยลูกนะ พ่อเหนื่อยนะ กินให้หมดนะ อ๋อไม่หมดไม่ได้นะ โดนเคี่ยนนะ โอเคกินให้หมดละกัน นี่นะครับเป็นยันเหงื่อของเราทั้งนั้นเลยนะครับตัดนี่ โอเคนะครับวันนี้เราก็นี่ไม่ต้องพูดถึงหน้าเหงื่อแล้วก็ คันมากๆเลย แต่เราก็อยู่กับสิ่งนี้มานานนะครับคือเราตัดหญ้า อยู่กับ คันหญ้านี่คันนะถ้าคนไม่เคยตัดนี่ก็จะคันมากเลย คันไม้คันมือคันคอทุกอย่างเลยเพราะว่าลงไปตัดหญ้าเนี่ยมัน ขนเขาขนหญ้านะครับที่งอกมาใหม่นะครับเขียวๆงี้ขนเขาจะ คันมากเลยนะครับผมนะเราอยู่กับเขาเราก็เลยรับได้นะครับไม่แพ้นะครับผมนะคะแป้นก่อนไหนเร็ว ก่อนไหนค่ะ นะรักพ่อไหมคะ อ๋อรักพ่อเหรอลูก ฮะกินให้หมดนะ เข้าใจไหม โอเคนะครับนี่ก็แป้นเรานะอาจจะช่วยพ่อได้นิดนึง พ่อพ่อไม่ต้องช่วยอะไรมากกับแป้นเราช่วยกินให้หมดหมด <laughs> หญ้าที่เราตัดให้หมดแล้วกันนะโอเคมาทักทาย อ่าเนี่ย พี่ออสของเรานะครับนี่สายหอบ นี่ออสเราไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับคือ เราโยนหญ้าให้เขาเนี่ยแทบไม่ต้องเก็บนะ เก็บเศษหญ้าที่ ที่หล่นนะจากที่หลักเขาแทบไม่มีเลยนะครับมาตื่นเช้าเราก็แค่เก็บอึเขาอย่างเดียวนะครับส่วนแป้นเรานี่อาจจะมีนะเศษหญ้าเลยเหลือนะ บางทีเขาฉี่เขาเยี่ยวเขาอึเขาไม่กินแล้ว อย่างออสเนี่ยเห็นไหมครับก็จะทิ้งบนหัวบ้าง ข้างหลังบ้างอะไรพวกนี้ก็ ถ้าเขากินหมดตรงตรงที่งาเขาเหน็บเนี่ยเขาก็จะ เก็บกินนะครับเก็บกินหมดเลยนะครับ แต่สาวแป้นเราไม่กินนะถ้าเพื่อนอื่นเขาไม่กินเลยนะครับผม อ๊อดเรานี่เลือกกินเรื่องใหญ่นะครับนี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการดูแลช้าง อของเรานะครับก็ยามว่างเราก็ตัดหญ้านะครับถ้ามีเวลา สมมุติเราไม่ได้เข้ารับท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ถ้ามีเวลาเราก็ตัด ถ้าไม่มีเวลาก็ จะมีรถหญ้าอยู่นะครับแต่หญ้าเราไม่พอกินนะครับถามว่าปางเรามีให้ไหมมีให้นะครับ ก็ให้ ไม่พอกินตลอดนะครับก็มีมีให้อยู่นะครับ พออยู่ได้เราก็ตัดเสริมบ้างอะไรประมาณนี้นะครับนี่ ดูดิ แน่เราตัดให้นะครับดูครับ มีแอบโยนทิ้งนะครับผมมาดูกันหน่อยดิ ว่าอ๊อดเราทำไมไม่ยอมวางหญ้าเลยดูดิครับ นี่สายเหน็บนะสายเหน็บสายกินของเรานะครับ พลายอ๊อดเนี่ยครับผม ก็ต้องบอกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะครับ นี่ ไม่ยอมทิ้งนะครับ ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับมีร่มเงาต้นไม้นะครับ ไม่ได้ตากแดดนะครับผม เราก็พยายามหาร่มเงาต้นไม้นะครับเนื่องจากเราไม่มีโรงนะอ๊อดเราอยู่โรงไม่ได้ เพราะว่าอ๊อดเราไม่ชอบมีโรงนะครับชอบ เอ่องัดกับโรงนะเสาโรง ล้มไปหลาย หลายหลังแล้วนะครับผมบ้านทั้งหลังเลยล้มเลย ขี่กลางคืนก็ไม่มีอะไรทำก็งัดเล่นนะ ชอบงัดเล่นนะครับ ใส่จะคันงาหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพลายอ๊อดนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ดีกินดีมากเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ นี่วันนี้เราก็มาดูแลลูกๆของเราในการตัดหญ้านะครับไม่มีอะไรอาหารเสริมให้เขาเลยนะครับ นี่ฮะ ดูดิ ทิ้งกินขว้างแล้วนะครับ นี่ก็พลายอ๊อดนะครับผม เหนื่อยนะครับดูแลช้างนะครับ อยู่ด้วยกันนานนะครับพลายอ๊อดของเรา ก็ไม่ได้ตกมันนะหลายปีแล้วนะครับคือเราไม่เลี้ยงให้เขาตกมันนะครับผม เราไม่เสี่ยงดีกว่าครับผมว่าเขาตกมันนี่เราก็อันตรายกับเราด้วยนะครับ คือบางทีเขาก็ ไม่แสดงอาการนะครับเป็นช้างที่ตกมันในนะครับ ช้างตกมันในนี่คืออันตรายมากนะครับ กว่าเราจะรู้เขาบางทีเราก็เจ็บไปแล้วนะฮะ ก็เลยไม่ไว้ใจนะ ก็เคยเราเลี้ยงเคยตกมันนะแล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับคือ ไม่แสดงอาการนะครับพอแสดงอาการก็ คิดจะทำควานนะ พอทำความปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเขากำลัง จะตกมันนะครับบางทีเรา อาจจะไม่ทันตั้งตัวนะครับ คือช้างเขาตัวใหญ่นะครับ ถ้าโดนเรานิดหน่อยก็ทำ สามารถทำให้เรา กระดูกหักอะไรได้นะครับผมเพราะเขาตัวใหญ่แรงเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็หลายท่านอาจจะถามว่าทำไมอ๊อดไม่เห็นตกมันเลยนะครับ ก็เราก็เคยให้เขาตกมันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ที่ผ่านมานี่ตกตกมันห้าครั้งได้นะ แล้วห้าครั้งที่ตกมันได้นี่ก็คือเราก็ เอ่อ เกือบ หลายครั้งแล้วนะครับเกือบบาดเจ็บนะครับ บางครั้งเราก็ วิ่งทันนะครับผม <laughs> ต้องบอกตรงๆนะวิ่งทัน ไม่งั้นเราก็บาดเจ็บแล้วนะครับผม ก็เลยทุกวันนี้เราก็เลยไม่กล้าจะให้เขาตกมันนะเลี้ยงตกมันนะครับ คือเราไม่เสี่ยงนะครับเพราะเราต้องย้ายเขาเดินออกกำลังกายอะไรนะครับบางทีช้างก็ยอมให้เรานั่งคอเดินไป พอเราไปผูกที่หลักนะบางครั้งเขาก็ขวิดเราเลยก็มีนะ เพราะว่าเขาตกมันนะบางทีเขา ไม่ชอบให้เรามาสั่งการอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยโมโหนะครับ เกิดจากฮอร์โมนเขาเปลี่ยนแปลงนะครับอยาก ผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีเราเป็นควานเราไป สั่งเขาทำนู่นทำนี่เขาก็โมโหนะครับเนื่องจากเขาก็ คลุ้มคลั่งอยู่นะครับความจำไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ตกมันนะฮะเขาก็มีอาการใดๆนะฮอร์โมนเขายังนิ่งนะครับ เขาก็สั่งได้สบายครับทำอะไรทำตามหมดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะโอเคนะครับผม นี่อ๊อดเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศที่ปางนะครับอากาศร้อนๆนะครับ นี่มีใต้ต้นไม้อยู่นะฮะแป้นจ๋าบ๊ายบายลูก บ๊ายบายสิหน่อยลูก บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย เอฟ ซี หน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามอ๊อดกับแป้นด้วยนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายลูก บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย สบายดีเนาะ โอเคนะครับนี่ก็พายอ๊อดอยู่ด้านล่างนะแป้นเราอยู่ด้านบนนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับ